ครับสวัสดีทุกท่านครับผมพบกับผม crazykorn นะครับอยู่กับเกม Dragon Quest Tact ใช่ไหม Dragon Quest Tactics แล้วกันเรียกง่ายๆนะผมว่ามันเป็นแบบ เดินตารางอะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งมันเป็นของญี่ปุ่นนะครับก็เดี๋ยวเรามามั่วกันแล้วกัน นะครับผมอ่ะ option นะครับประมาณนี้ นะฮะเลือกสรรกันได้เลยนะครับผมกดคลิกเข้าไปเลยนะครับผมการเล่นไม่ได้ยากอะไรสักเท่าไหร่นะครับจากที่เล่นๆมานะครับแต่แค่อ่านไม่ออกแค่นั้นเอง <laughs> นะครับใครอ่านออกก็จัดไปนะครับผม โอเคไปเลย <coughs> นะเป็นเกมแบบแนวตั้งนะครับง่ายๆสบายๆนะครับผมไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะ นะฮะ มาแล้วครับผมนี่ภาพสวยงามน่ารักสดใสนะครับผม ซึ่ง เราก็เลื่อนได้นู่นนั่นนี่นะเดี๋ยวเราเล่าของขวัญก่อน ให้เดี๋ยวไปโชว์ให้ดูว่า เล่นยังไงบ้างกดรับยังไงเนี่ยตรงนี้ปะ ใช่แล้วโอเค โอเค โอเคหมดเรียบร้อยนะครับการเล่นครับผมก็ไปที่ ปึ๊บ ไปที่ไหนล่ะ อันนี้หน้าโฮมนะโอเค นี่ครับผมอันที่2แล้วก็กดอันบนเลยนะฮะ จากนั้นครับกดที่ด่านครับผมนี่เพิ่งเล่นเองนะครับผมก็มาด่านบอสเว้ย นะผมการเล่นของเรานะครับผมซึ่งเราจะจัดตัวละครลงนะครับผมได้ประมาณนี้นะครับโดยกดตรงนี้นะฮะ ซึ่งตอนนี้มีแค่2ตัวเท่านั้นเอง นะครับผม ไม่ต้องอะไรเยอะแยะ นะครับผมสามารถติดอาวุธได้ด้วยนะครับตอนนี้ยังไม่มี ใช่ไหมล่ะใช่ครับยังไม่มีครับก็ตามนั้น แป๊บหนึ่ง มีตั้งโอ้โหระดับดัน F เลยเว้ยระดับ มีจัดทีมเองด้วยนะอันนี้ไม่รู้ลองมั่วๆกันดู <laughs> นะครับไปครับผมเริ่มกดตัวนี้ได้เลยนะครับโอเค เราจะเล่นเป็นแนวแบบ turn แหละเพราะ tactic มันก็ต้องเป็น turn นะครับ มีเนื้อเรื่องด้วยไม่ต้องสนใจครับผมอ่านไม่ออกจ้า มาแล้วนะครับ นี่ภาพสวยนะน่ารักดี นะครับมีเนื้อเรื่อง <coughs> โอเค นะครับก็จะเล่นให้ดูคร่าวๆแล้วกันนี่ครับผม ก็ออกแบบมาเพื่อเป็นตารางโดยเฉพาะนะฮะ โอเคนี่บอสครับผมส่วนด้านบนจะเป็น turn นะครับใช่ไหมเอาเป็น turn ใคร turn มันนี่หว่า นะครับ โอเคตัวนี้เป็นในเรื่องของการเดินนะครับ ปึ๊บ เดินอย่างนี้ก็ได้ แล้วนี่สีแดงคือระยะโจมตีนะครับ ตัวนี้เป็นโจมตีแบบไหนวะ นี่เป็น skill อ่ะเนี่ยพวกเนี้ย นะครับ ซึ่งจะใช้ค่า MP ด้วยเห็นไหมครับ หลอดด้านล่าง มันจะลดลงนะครับ ส่วนอันนี้ยืนเฉยๆครับผม มาที่ตัวเราต่ออีกตัวหนึ่ง ต้องกดเบิ้ลนะยืนเฉยๆ เอ้า ถูกแล้วถูกแล้ว มา turn ตัวนี้ใช่ไหม turn ตัวนี้ใช่ไหม เวทล่ะเฮ้ยเวทได้เยอะเว้ย ปึ๊บ ไม่โดน มา นี่ครับผม กดย้ำๆไปเลยก็ได้ครับ เราจะใช้เวท นี่ใช้เวทตึ้มนะครับ เรียบร้อยครับผม โอเค turn ที่2บอสมาแล้ว <coughs> ยังไงดีล่ะ เราดูระยะบอสสิ ดูได้ไหม ดูไม่ได้ว่ะ โอเค ไม่เป็นไรครับ จบ turn ไปทั้งอย่างนี้แหละ โดนตีก่อน เอาแล้ว ใช้เวทดีกว่า ไม่ถึงบอสแฮะ มา โจมตีไป เราจัดบอสเลยดีกว่าครับ งานนี้ หวดตึ้มมาให้ โอเค โดนลุมนะฮะตอนนี้นะครับผม เราต้องไปช่วยก่อน ทีนี้เราเดินไม่ถึงถูกไหม ถ้าเราเดินไม่ถึงเราก็ต้องใช้เหมือนเดิม ใช้เวทครับผม ตอนนี้เวทมันแบบใช้น้อยไง แต่หมดแล้วแหละ MP นะครับ โอเคครับ เรียบร้อยหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง <coughs> มา จะมอยละ เอามา MP หวดอีกหนึ่งทีครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราต้อง เดินมาตรงนี้ โอเค <coughs> จะโดนนะเนี่ย หวดเลยดีกว่า มอยหนึ่งตัวแล้ว เราเดินมาดูเชิงศัตรูก่อนดีกว่าครับ <laughs> มาเด้ มาเด้ เอ้ย โอ้โห เดินถึงแล้วว่ะ งั้นก็ต้องแลกกันแล้ว งานนี้มันต้องแลกครับ ทุกท่าน โหด ยังไง ยังไง ไม่ตายก็กูนี่แหละ เรียบร้อยครับผม โอเค ประมาณนี้ครับผม การเล่นเหมือนพวก Final Tactics นู่นนั่นนี่อะไรอย่างนี้นะครับ โอเคนะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ โอเค ชนะเรียบร้อย ชิง level up กันไปนะครับ อะไรเอ่ย อ๋อ ได้ตัวละครใหม่นะครับผม อะไรอะ คือผมก็ไม่รู้หรอก เมื่อกี้กดมั่วๆนะครับ ก็ไปลองกันดูนะ ใครอ่านญี่ปุ่นออกก็จะสบายนิดหนึ่งนะครับผม เกมมันยังไม่ได้มีภาษาอังกฤษเนาะ ใช่ไหม สู้อีกรอบเหรอ โอ้ ตายแล้ว สู้อีกรอบนะครับ ผมจะตัดภาพเลยแล้วกัน โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนด่านอื่นๆก็แบบต้องปลดล็อกก่อนนิดนึงเนี่ย ดังเช่นด่าน 25 ด่าน 47 อะไรพวกนี้นะครับผม ก็ไปลองเล่นดูนะครับ ซึ่งตอนนี้ไม่ได้ลองเล่น test ให้นะครับผม เพราะว่าอ่านไม่ออกด้วย <laughs> เดี๋ยวลองกดให้เข้าให้มั่วๆแล้วกัน นี่ มีตัวละครใหม่มาแล้วนะครับ อันนี้เราดูตัวละครทั้งหมดนะครับ แล้วก็ดูค่าเซต้อง status ต่างๆ ได้นะครับผมนะ ตรงนี้นะ ส่วนอันด้านนี้นะครับ อันที่ 2 มันคืออะไร การจัดทีมนั่นเองนะครับ โอเค มี 3 ตัวแล้ว มี 3 ตัวแล้ว ต่อมาครับผม เป็นอะไรเนี่ย up level เหรอ เขาเหมือน up เหมือน passive skill แล้วกันนะผมว่าเป็น master เนี่ยเห็นไหม บวก HP บวกเลเวลอย่างนี้ป่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ใช่ ใช่ ใช่ไหม ไม่ใช่เว้ย นี่บวก HP เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย เออ นะครับ ช่างมันนะครับ เปิดให้ดูเฉยๆ มงกุฎคืออะไร คืออะไรวะ ไม่รู้ อ๋อ เป็น rank โอเค ตามนี้ level up ครับผม มา เรามาทำการ up level กัน up ยังไงล่ะ ก็ต้องมีคล้ายๆแบบ ของเอาไว้ วัตถุดิบเอาไว้ up นะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็อันนี้คืออะไรเอ่ย ตีบวก ดูจากรูปชัวร์ นี่มีหินตีบวกด้วยนะครับ ก็เป็น D บวก1อะไรเงี้ย เออนะครับ ผมหาจากที่ไหนได้บ้างไม่บอกกูด้วยนะครับ <laughs> เออ ใจร้ายใจไส้ระกำจริงๆ <coughs> เพชรนะครับ คืออะไรล่ะ โอเค ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เปิดให้ดูเฉยๆนะฮะ โอเค ก็ไปลอง <laughs> ดูกันเองแล้วกันนะครับผมนะครับสำหรับเกม Dragon Quest Tactics นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คือจริงๆมันมีระบบอีกเยอะนะ แต่ว่ายังไม่ได้ลองให้นะครับ ก็ลองเข้ามาเล่นกันดูนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยละกันนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ครับผมพวกนี้มีอะไรไหม ชิบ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 โอเค ไปละจริงๆละ Let's go.